สวัสดีค่ะ ช่องแม่ ดากกอกนะคะ
ขนาดป้าแตนยังลืมเลยว่ากลับไปกี่วันแล้ว ต้องกลับไปดูใบ
นี่ก็กำลังจะผสมปูนเนาะเทคานเนาะ
พี่เฟื่องคุณรักยิ้ม ขอไปทำงานก่อนนะคะ
กดติดตามให้หน่อยนะตอนนี้ใกล้แล้วนะพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วนะ92,000แล้ว92,000แล้วผู้ใดยังไม่ได้ตามตามหน่อยเด้อ92,000แล้ว เดี๋ยวไปทายไปคุดเจ้าบาทก่อน
ก็จะ
เท่าไหร่แล้ว
เร่งเทคานเทคานเนาะเทคานเสร็จก็จะได้เอาแผ่นกระเบื้องมาใส่เลย
สอง
ดีเนาะดีที่มันหินทรายอยู่ใกล้เนาะ
เอา
เอา20เอา25 25
เอา เร็ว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  เอาเร็ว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  เร็ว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 
8
เร็ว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 
9
แถมไหมแถมไหม
อ๋อ
หายใจอยู่บ่เร็วๆเมื่อกี้นี่นะ
สิเป็นลม
ไม่ไอคนเทไม่เป็นหรอกไอคนตักหนูที่เป็น
บักฮีนบักฮีน
นี่นะคะโอ้ยล้นแล้วล้นแล้ว
กันน้ำ
เฮ้ยตั้งไว้เลยตั้งไว้เลย
แอนจะไปทำงาน
นี่คือการผสมปูนเทคานนะคะเพราะเราจะไม่ใช้ซีแพคเนาะ
มาเด้อมาเด้อต่อแถวมาเด้อพี่น้อง มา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  มาเร็ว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 
ต่อตรงนั้นไม่ได้ต่อตรงนั้น
ต่อมาเลยค่ะต่อมาทางฝั่งนี้ฝั่งนี้เลย
แล้วขาค่อยล่ะ
เล่นตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน
ขาค่อยล่ะขาค่อยล่ะ
เอาลองลบไป
ค่อยบ่มีขาเลยนี่
เลยค่ะ เลยหน้าหนาวนี่น่า
มาเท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 
ไม่เอาเดิน
ฮะ
ทับทับ
ช่างพัดโกกอก
เอา
ช่างพัดโกกอก
เอ้ย
ต้นนี้ออกได้ไหมต้นนี้
ทับตัวไหน
ฮะ
นายโพธิทับตัวไหน
อ๋อมันยังไม่ขึ้นหรอกเพิ่งเปิดเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อ
ผมเพิ่งจะลงคลิปเดียวเอง พัด
ทับตัวไหน
พอทหารไม่หันสอสลา
อ๋อสอ
เอา
สอ
สลา
ขยับไป
สบลสี
ขยับไปอีก
ไหน
ถึงอยู่นะถึงอยู่อ่ะเดี๋ยวมันจะเกะกะมันถึงอยู่
อันนี้เราไปตักน้ำล้าง
เดี๋ยวค่อย
เออยังล่างเอาก็ได้
เดี๋ยวห่างๆก่อนค่อยเข้าไปเสริมเนาะ
ขอบคุณคุณแม่ของแท้นะคะ ของแท้คนสวยพับให้ ให้หน้าตายพับเองไม่เป็นหรอก
หลบเสาก่อน
เอ๊ะเสียจังหวะหมด
ฝั่งนี้ใส่สแตนเลส ใส่นะคะทำเหมือนกันค่ะด้านหน้าคือจะทำเหมือนกัน
นี่คือเทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็จะใช้ต่อเนาะ
คุณพี่คุณสีที่เข้ามาทุกวันเลยขอบคุณมาก
แม่ดาก็จะเข้าไปช่วยอยู่แต่ว่ามัน
แต่ว่าเข้ามาที่ไลฟ์ด้วย
มันยังจ้ออยู่เนาะ
เอาดินจิกไว้ในตีนมันนะ
ค่ะติดตรงนี้ไง
อืม
ผู้หญิงเอาถัง
ไม่ค่ะไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เลย มันไม่มีเนาะน้าต่ายคือส่วนมากจะไม่ค่อย
ผู้หญิงยื่นถังมาปูนไม่ต้อง ปูนให้ผู้ชายเอง
ออกให้มากินมันนะ
เอ้ย เจ้าเทให้ถูกรู้สิ
ไปด้วยกันค่ะเราจะไปด้วยกันนะคะ
เราจะเทปูนไปด้วยกันครับ
ไม่ เราจะนั่ง
เราจะเทปูนไปด้วยกัน
โอ้ยปิดออกแน่อันนี้กัน
แล้ว
เอามาข้างหลังสิ
คืนนี้เราจะไปก้านเห็ดด้วยกัน
ไม่ได้เดี๋ยวค่อยจะไปหมายไว้ตรงนี้มันจะออกตรงนี้
เอาไม่หมายไปดิ
ไปหมายไว้
เออไม่หมายไว้บ่ได้บ่ได้หมายไว้บ่ได้นะ
ไปจองไว้บ่
ไปหมายไว้ก่อน
เอามาข้างหลังเด้อคู่นะ
เราจะเทปูนไปด้วยกัน
เอามาข้างหลังสิจ้าคู่
ไปล้างเนี่ยไปล้าง
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปล้างปูนไม่เป็นไร
ได้เยอะได้เยอะค่ะเพราะว่าสามี FC เนี่ย เป็นเจ้าถิ่นนะคะเก็บเห็ดนะ
ใช่เพราะว่าเห็ดแถวนี้
ใครไม่ได้เขาก็ได้
ชุมชนแถวนี้ดีอย่างนะถ้าใครไปหมายไว้เนี่ยเขาจะไม่เอากันนะ
ใช่ใช่
ใช่คนบ้านเนี้ยถ้าไปหมายไว้แบบว่า ขอนเห็ดขอนนี้ ทำหมายไว้แล้วเนี่ยแล้วเขาก็จะเขาเห็นอยู่นะเยอะแต่เขาไม่เอาเขาจะหมายผ่านไป นะชุมชนแถวนี้เขาจะดีอย่าง พอสังเกตตั้งแต่มาอยู่เนี่ยโอ้ยขอนนี้โอ้ยเขาหมายแล้วโอ้ยเสียดายดิ
หมายแล้วได้
เออหมายแล้วนะต้องไปเอาขอนใหม่
ถ้าไปเก็บเขาก็ว่าขโมยของเขาเนาะ
ใช่ถ้าไม่เก็บก็ไปขโมยของเขา
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยว
แอดไลน์
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะเปลี่ยนรูปใหม่
นะ
เปลี่ยนแล้วสุดยอดแอดไลน์ขอบพระคุณครับ
ทัด ช่างทัดกกอก
น่าจะไปพรุ่งนี้เช้านะคะเดี๋ยวให้ยาที่ชวนแล้วก็
มันยังไม่ซื้อมันยังไม่ขึ้น
ลุงบอกว่าเดี๋ยวจะให้ยาย